เออเออที่เราเห็นไปมันก็จะมีแต่หวานมีแต่หวานใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็จะเพิ่มรสมาครับผมใช่แต่ก็ต้องไปคิดเองว่าคืออะไร
อ่าพูดพูดดีอ่ะพูดดีพูดดี
มันเออทำไมเพราะว่าในเรื่องนี้แบบตอนแรกนี่คือแบบจากไอ้นี่มานี่แบบเออมาตลอดเลยอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะสลับกันไหมมีไหมไม่ได้เห็น
พี่แกงก็จะเป็นคนขรึมๆฮะเป็นดูเป็นผู้ใหญ่กว่า อาจจะมีลุกบ้างเล็กน้อย
เออ
ใช่ฮะต้องรอดู
ต้องรอดูว่าจะลุกเยอะลุกมากอะไรขนาดไหนใช่
ใช่ ครับ
แล้วอ่ะ
จริงรู้สึกว่าหมูก็ยังคึกยังมี energy ตลอดเวลาเหมือนเดิมตั้งแต่ตอนหนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันแต่ว่าจะมากขึ้นหรือจะน้อยลงเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ควรต้องรอดูครับมันจะมากขึ้นหรือน้อยลง
ครับครับก็มันอาจจะมีอุปสรรคมาขวางกันบ้างใช่ต้องรอติดตามฮะ
อยากรู้จัก
อ่านอ่านบทเหมือนกับว่าเขาก็เลือกจาก character ที่มันตรงกับในเรื่องมาบ้างพอสมควรฮะใช่เพราะว่าเพราะว่าเออพอเรามาถ่ายเนี่ยเราก็คนดูก็จะเห็นเคมีที่มันเหมือนแบบ มันตรงกับในซีรีส์แล้วก็มันสามันสามารถตรงออกมาในชีวิตจริงได้
อ่าใช่ครับตอนแรกก็เจอเขาเรียกมาคุยว่าคนนี้เล่นกับเราอะไรเงี้ย
เออใช่
ใช่แล้วก็เก่งๆอยู่ไม่ค่อยรู้จักกันแต่พอคุยไปเรื่อยรู้สึกว่าเออเราก็เล่นเข้ากับเขาได้ก็สนุกดีใช่
เออ
เหมือนได้นักที่อยู่ ละลายพฤติกรรมนานไหมกว่า
โอ้ก็
ได้ออกมาแบบเรื่อง
นานนานอยู่ครับ
ก็ก็ก็นานอยู่ครับเพราะว่าเออเราก็นิสัยค่อนข้างต่างกันฮะใช่มันก็ต้องแบบเวิร์กช็อปกันนานพอสมควรนะฮะ
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่า อี พี หนึ่ง อี พี สองอ่ะมันยังไม่ค่อยเข้ากัน
เออไม่ค่อยคลิกกันเท่าไหร่
ไม่ค่อยคลิกกันแต่ว่าอีสามสี่รู้สึกว่าเริ่มเล่นเล่นเล่น
เออมันมันมันเริ่มมันมันสามารถไหลไปได้
ใช่
แต่มันก็ดูการพัฒนามันเป็นเรื่องรู้
ใช่ใช่ครับก็เหมือนว่ามันก็มันอีกมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าเรื่องหมูพี่แกงความสัมพันธ์เริ่มแบบว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เริ่มสนิทกันมากขึ้นทำให้เราทำให้แบบว่าเหมือนแบบว่าคุยโต้ตอบกันได้แบบธรรมชาติมากขึ้นไม่เกรงกันใช่
ไม่รู้แหละในฐานะที่ดูเราก็ต้องแบบตอบถาม เป็นซีนใครเขินใครก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เขินคู่ครับ
อ่าอ่าอ่า
เขินคู่เขินคู่ฮะ
อ่า
เราชอบกันแล้วมันจะเขินพร้อมกันฮะ
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นแบบคู่นะนี่เราสายใจแฟนนะ คือคนดูเนี่ย ที่ถามอีกนิดนึงว่าพี่ จะถามว่า มีอันไหนที่เอาไว้เองออกไหมที่ผ่านมา
อ๋อ
อ๋อมีมีครับจะเป็นเอ่อพวก
หลายที่เลยอะ
ฉากฉากหลายซีนครับแต่ว่าอิมพอไว้ส่วนใหญ่มันจะเป็นเอ่อพวก love scene หรือว่า
ใช่
เอ่ออะไรประมาณนั้นครับที่มันต้องใช้แบบท่าทางอะไรเงี้ยแบบเคลื่อนไหวตามธรรมชาติครับผม
พูดแบบว่าอยู่ดีก็ไอซีนไม้สิงหายจริงๆก็คือ
อ่า
ที่จุ๊บไปจุ๊บมานี่ก็คือมันเป็นเอ่อเรียกว่าที่เอาไว้เองใช่
ใช่ใช่ใช่ก็มีหลายฉากอยู่ครับ
แสดงว่าถ้าคุณเป็นไม่จะต้องเล่นยาต่อไป
ใช่ครับพุ่มกับบอกว่าถ้าไม่คัดก็คือปล่อยไปตาม
อ่าใช่ใช่
feel เลย
ครับผมเพราะว่าเอ่อถ้าไม่มีทุกคนแบบมาดูซีรีส์เราเราก็แบบ
ไม่มีเราทุกวันนี้
เออไม่มีเราทุกวันนี้ได้ฮะก็ขอบคุณแบบแฟนคลับที่เพิ่มขึ้นมาครับผมขอบคุณที่แฟนคลับที่ยังติดตามพวกเราอยู่ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เฉียง
ครับก็ เอ่อขอฝากด้วยนะครับ อี พี เก้าครับผมขอสัก สองแสนทวีครับผมก็กำลังอุ่นใจพอดีครับก็จริงๆพวกเราก็ค่อนข้างคาดหวังครับผมจาก อี พี เก้าครับเพราะว่าซีรีส์มันก็สนุกขึ้นเรื่อยๆฮะอยากให้แบบ ยอดมันเยอะกว่านี้แล้วก็คนแบบตามเยอะกว่านี้ครับผม
ฝากด้วยนะครับ